ฟ้าลิขิตให้ข้ามาเป็นทหารแต่เยาว์วัย ในยามที่อายุนั้นจะได้ร่าเริงกับแสงสีแห่งความสุข กลับมาอยู่ในกรอบระเบียบวินัย แบกตำรา อาวุธ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ข้าต้องขอขอบคุณฟ้าที่บันดาลให้ข้าได้รับผิดชอบภารกิจใหญ่หลวงเทียมฟ้า คือปกป้องอธิปไตยของชาติ อันเป็นที่รักของคนทั้งชาติ ให้เป็นเอกราชชั่วกาลนาน พระราชพจนาถ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นอกจากนี้ ข้ายังได้ทำหน้าที่บุตรธิดาอย่างสมภาคภูมิ คือการได้ทดแทนบุญคุณบิดามารดาผู้มีพระคุณ สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ครอบครัว และสร้างชื่อเสียงให้แก่วงศ์ตระกูล เด็กๆ จากทั่วประเทศต่างเดินทางตามความฝันของตน ส่วนหนึ่งนั้นตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิต สมัครเพื่อคัดเลือกเป็นนักเรียนจ่าและนักเรียนดุริยางค์ของกองทัพเรือ ต้องผ่านการสอบแข่งขัน คัดเลือกทั้งในด้านวิชาการ ด้านความเหมาะสม และพลศึกษา ตรวจสุขภาพ จนได้นักเรียนจ่าและนักเรียนดุริยางค์เข้ารับการศึกษาด้านวิชาชีพทหารเรือ วิชาทหารราบ วิชาชีพสายวิทยาการด้านต่างๆ ตามพรรคเหล่าของตน รวมถึงวิชาสามัญอีกด้วย กองทัพเรือสร้างเด็กในคนผ่านการฝึกหัดศึกษาของนักเรียนจ่าและนักเรียนดุริยางค์จากหน่วยการศึกษาของกองทัพเรือดังนี้ โรงเรียนชุมพลทหารเรือ โรงเรียนสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ โรงเรียนทหารนาวิกโยธิน โรงเรียนอิเล็กทรอนิกส์ โรงเรียนพลาธิการ โรงเรียนนาวิกเวชกิจ โรงเรียนการขนส่งทหารเรือ และโรงเรียนดุริยางค์ทหารเรือ ระยะเวลาการศึกษาของนักเรียนจ่า 2 ปี และนักเรียนดุริยางค์ 3 ปี ในวันนี้นักเรียนจ่าและนักเรียนดุริยางค์ของกองทัพเรือที่อยู่ในพิธีประดับยศอันทรงเกียรติแห่งนี้ ณ ห้องเจ้าพระยา หอประชุมกองทัพเรือ พร้อมแล้วที่จะสำเร็จการศึกษาและประดับยศเป็นจ่าตรี เพื่อปฏิบัติหน้าที่รับใช้ประเทศชาติและกองทัพเรือ ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ตลอดจนให้ความช่วยเหลือประชาชนเมื่อยามมีภัยตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมในการเป็นนักดนตรีของกองทัพเรือ ในการสนับสนุนภารกิจของกองทัพเรือ เพื่อประเทศชาติและประชาชน เพื่อให้กองทัพเรือเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ